เป็นโรคหลอดเลือดสมอง นิ้วเกร็ง มือเกร็ง กำมือไม่ได้ ไม่มีแรงกระดกแขน ควรใส่อุปกรณ์แบบไหนดี อ่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ จะเป็นถุงมือบอลที่จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขณะที่เราเนี่ยบีบมือกำมือในผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองค่ะ วิธีการใส่นี่ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ลองสังเกตดูนะคะว่าเจ้าตัวถุงมือตัวเนี้ยจะมีสายทั้งหมด จะปรับ จะสามารถปรับได้ อ่ะ พอเราปลดสายออกเสร็จแล้วเรียบร้อย ปึ๊บ ให้นำแขนคนไข้นะคะ ข้างที่เป็นเนี่ย เอาลูกบอลไว้ข้างหน้าแบบนี้ บริเวณนิ้วนะคะ ตัวนี้สามารถแกะออกได้ ไม่ต้องกลัวว่ามือของคนไข้เนี่ยจะขนาดพอดีไหมใหญ่ไปหรือเล็กไปไหม เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเราสามารถปรับเองได้เลยค่ะว่าอยากให้ใส่แน่นประมาณไหน หลังจากใส่นิ้วครบแล้วนะคะ เราก็มาใส่บริเวณข้อมือ รัดให้กระชับ และพันสายอีกรอบหนึ่ง บอลตัวนี้นะคะจะมีลักษณะนิ่ม เราสามารถให้คนไข้เนี่ยออกกำลังโดยการบีบมือได้อะลองบีบมือดูสิคะ ลองบีบลูกบอลดู อ่ะ ดีมากค่ะ อ่ะ พอน ปึ๊บ อ่ะ บีบอีกทีนึง แล้วก็ผ่อน อันนี้จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนิ้วได้นะคะ แล้วก็เจ้าตัวถุงมือเนี่ย ตรงนี้เราจะมีโครงเหล็กเอาไว้ดามในผู้ป่วยที่เขาไม่สามารถกระดกข้อมือได้ค่ะ